ตอนที่ 3 ของนิยายเรื่องเปลวเพลิงในดวงใจไปฟังกันเลยค่ะ จนถึงวันนี้เมลิดายังไม่ได้กลับไปทำงานที่บริษัทจนแล้วจนรอด หล่อนไม่มีสมาธิจะจับหยิบงานใดๆเป็นเรื่องเป็นราวได้หรอก หากผลคดีของน้องชายยังไม่ลุล่วงจบสิ้น ไม่ว่าผลการตัดสินของศาลสถิตยุติธรรมจะออกมาในรูปไหน หนักหรือเบา เมลิดาสัญญากับหัวใจตัวเองว่าหล่อนยินดีรับได้ทั้งสิ้น ขอเพียงศาลอย่าได้ยกฟ้องผู้ต้องหาก็พอ ส่วนแม่นั้นนางมุกดาดูจะคลายจากความเศร้าหมองลงไปมาก นางเข้าวัดบ่อยขึ้น เข้าไปนั่งสมาธิบ้าง ทำบุญบ้าง ทำทานบ้าง ร้านข้าวแกงก็เลยถูกปิดไปโดยปริยาย วันนี้เป็นวันหยุดงาน แพรวามาเยี่ยมเมลิดาที่บ้าน หล่อนเปรยขึ้นว่าเมลิดาขาดงานนานเกินไปแล้ว ช่างมันเถอะ ถ้าเขาจะไล่ฉันออกฉันก็ยอม มันเสียหายนะเม ฉันไม่มีอะไรจะต้องเสียไปมากกว่านี้ นอกจากแม่ ฉันเสียมามากเกินพอ น้องของฉันทั้งคนนะแพร แพรวานิ่งอึ้งเมื่อรับรู้ว่าอาการเจ็บในอารมณ์ของเพื่อนสาวยังคงอยู่ พลันสายตาจากเมลิดาสว่างวาบขึ้น หล่อนหันไปจับมือเพื่อนกระตุกขึ้นหนักหน่วง เธอไปเป็นเพื่อนฉัน ไปเยี่ยมเจ้าคนที่ฆ่าน้องฉันหน่อยสิ ฉันอยากไปดูหน้ามันให้ชัดๆ เมลิดาเคยเห็นหน้าพงเพชรแบบจะๆครั้งเดียว คือตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้พบเจออีกเลย จะดีเหรอเม ดีสิ ฉันอยากจะรู้ว่ามันมีความเป็นอยู่สุขสบายแค่ไหน แต่ฉันว่า ถ้าเธอไม่กล้าไป ฉันไปเอง หญิงสาวลุกขึ้นยืนเตรียมตัว แพรวาไม่อยากจะให้เพื่อนไปตามลำพังจึงยอมร่วมทางไปด้วย เมลิดาก้าวย่างขึ้นไปบนสน.แห่งนั้นอย่างมั่นคง ระหว่างนั่งรอพบผู้ต้องหา หล่อนก็มองโน่นนี่นั่นไปด้วย กระทั่งพงเพชรถูกคุมตัวมาพบ เขาหน้าซีดเมื่อทราบว่าคนที่มาขอเยี่ยมเขาเป็นใคร เป็นไง ฉันคิดว่าเธอจะตายไปแล้วซะอีก คุณ เมลิดาเข้าไปใกล้ๆผู้ต้องหาที่ยืนหน้าซีดคอตก หล่อนยกนิ้วจิ้มที่หน้าผากเขาแรงๆ กวาดตามองสารรูปที่ผอมโซ ไม่เป็นรูปเป็นร่างนั้นอย่างสมน้ำหน้าสาแก่ใจ นี่นะหรือ ลูกชายเศรษฐีพันล้าน มีสภาพไม่แตกต่างจากขอทานข้างถนนเลย ทีนี้รู้หรือยังหรอว่าทำกรรมไว้กับเขาน่ะ แกหนีไม่พ้นบ่วงกรรมนั้นหรอก มันจะต้องตามกระชากลากคอแกรับโทษจนได้ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ งั้นเหรอ ไม่ตั้งใจกับชีวิตมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะ น่าตลก ที่ลูกผู้ดีมีอันจะกิน แต่นิสัยเลวยิ่งกว่ามหาโจร มองเห็นชีวิตผู้คนเป็นเครื่องทดลองความสนุก ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ คราวนี้แกก็จงตั้งใจรับเวรกรรมนั้นๆต่อไปเถอะ แกว่าอะไรลูกฉัน เสียงแหวดังขึ้นหน้าห้อง เหมือนนางจงอางหวงไข่โทนของตน หญิงสาวทั้งสองเหลียวขวับมามองพร้อมกัน ก็เห็นร่างสตรีสาวใหญ่แต่งกายเพลิดพริ้งเดินวางท่าสง่าเข้มเข้ามา กับชายหนุ่มหน้าตาดีที่หล่อนทราบว่าเขาชื่อพิทยา หากชายหนุ่มหน้าตาไม่สู้ดีเอาเสียเลย พยายามส่งสายตาขอร้องมองมาที่เธอ และทันทีที่พอจะเดาออกว่าสาวใหญ่ผู้นี้เป็นใคร ความอยากลองดีก็ท้าทายขึ้นมา ฉันว่าไอ้ฆาตกรที่ฆ่าน้องฉันต่างหากคะ แต่เธอไม่มีสิทธิ์ มีสิคะ ทำไมจะไม่มี น้องของฉันทั้งคน เขายังทำลายชีวิตได้ลงคอ ฉันมีสิทธิ์มากกว่าจะแค่ด่าด้วยซ้ำ หรือว่าคุณอยากเห็นคะ คุณแววตาถลาเข้ามาหาเมลิดา เธอเงื้อฝ่ามือขึ้นสูง แต่เมลิดาก็ปักหลักยืนหยัดสู้ไม่ถอย อาการนั้นสงบนัก หากสีหน้าก็ประกาศว่าหล่อนเองก็พร้อมจะสู้ยิบตาเช่นกัน เศรษฐีมีมือ แล้วคนจนหาเช้ากินค่ำอย่างหล่อน ก็จะไม่มีมือมีเท้าเหมือนกันหรือ แม่ฮะ อย่าทะเลาะกันเลยฮะ อายคนเขา พิทยาปราดเข้ามารั้งแขนแม่ไว้เหนียวแน่น พวกนักข่าวพากันฮือฮาเข้าถ่ายรูป ซึ่งตรงนั้นเองที่หยุดยั้งอารมณ์เดือดดาลสั่นระริกของคุณแววตาลงไปได้บ้าง นางถูกลูกชายรั้งให้ออกมาจากห้องนั้น มีเพียงแววตาที่จ้องหน้าเรียบนิ่งของหญิงสาวอย่างชิงชัง แก แกกับฉันจะต้องได้เห็นดีกันแน่ ถ้าแกยังไม่เลิกจองเวรกับลูกชายฉันแล้วก็ คุณแววตาเค้นเสียงด้วยอารมณ์แค้นเคือง หลายวันต่อมาเงินมากมายของตระกูลธาราสิริก็ไม่อาจจะวิ่งเต้นช่วยลูกชายให้ออกมาจากเงื้อมือกฎหมายได้ ดังที่คุณแววตามุ่งมั่นจะทำ เพราะนอกจากคดีอุกฉกรรจ์ฆ่านักศึกษาถึง5 คนตายเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องขุ่นเคืองวิวาทกับกลุ่มผู้เคราะห์ร้ายมาก่อน แต่กลุ่มของพงเพชรก็เคยทะเลาะยกพวกตีกันกับนักศึกษาสถาบันนั้นมาแล้ว ความแค้นทำให้หนุ่มวัยรุ่นทั้งหมดขาดเหตุผลในการฆ่า แค่ขับรถผ่านมาแล้วเจอนักศึกษาสถาบันคู่อริพรั่งพรูออกมาจากประตูวิทยาลัย คนร้ายก็ตกลงกันที่จะควักปืนในลิ้นชักรถออกมากราดยิงเข้าใส่เสียแล้ว แม้ผู้ต้องหาจะสารภาพชั้นต้นจนหมดเปลือก เขาก็ยังมีข้อหาอื่นสุมตัวอีกหลายกระทง อาทิ มียาเสพติดชนิดร้ายแรงเก็บไว้กับตัว เมื่อตรวจเลือดแล้ว เขาเองก็เสพยาเหล่านั้นเข้าไปไว้ในร่างกายเป็นจำนวนมาก สิ่งเหล่านี้เองที่พัวพันผู้ต้องหาให้เจอคดีรุนแรงเข้าไปอีก นอกจากนั้นขณะที่ถูกคุมขังจองจำ เขายังได้รับความเจ็บปวดทรมาน จากผลการอดยานรกอย่างหนักหน่วง ถึงกับต้องหามส่งโรงพยาบาลฉุกเฉิน ไม่จริง ฉันไม่เชื่อว่าลูกฉันจะติดยา เสียงคุณแววตากรีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน เมื่อได้ทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำที่ผู้ต้องหาถูกฝากขังในกลางดึกคืนนั้นเอง พิทยาได้แต่มองอาการช็อกของแม่อยู่นิ่งๆ เขาไม่อยากจะสมเพชมารดา ที่เชื่อเหลือเกินว่าลูกชายคนเล็กของท่านจะต้องดีเด่นเลิศเลอ ไม่เคยเปรอะเปื้อนกับสิ่งสกปรกมาก่อน ดูเหมือนดวงตาของคุณแววตาจะไม่เคยเปิดดูเพื่อรับรู้ในความชั่วร้ายเสเพลของลูกคนสุดท้องมาก่อน ทั้งที่ท่านก็ไม่สู้จะมีเวลาดูแลเอาใจใส่พงเพชรนัก เงินกลายเป็นครูอันยิ่งใหญ่ที่นางหยิบยื่นสั่งสอนให้กับพงเพชรอย่างไม่อั้น นางคงคิดว่าหากให้เงินลูกใช้แบบไม่บรรยะบรรยัง ก็จะช่วยให้พงเพชรเป็นพลเมืองดีของชาติได้ในอนาคตข้างหน้า แต่เปล่าเลย เงินที่ได้ไม่สิ้นสุดแสนง่ายดาย นั่นกลับกลายเป็นมือนรกที่ฉุดนำพงเพชรให้เข้าสู่ทางมืด เน่าเหม็นไปเสียแล้ว เรื่องนี้จะโทษใครได้เล่า ตะพงลูกแม่ โธ่ ทำไมลูกถึงโชคร้ายอย่างนี้ ใครกันที่มันทำลูกของแม่ให้เป็นแบบนี้ เงียบเถอะคุณ อายหมอบ้าง ไม่มีใครทำมันได้นอกจากตัวมันเอง ไม่จริง ลูกของฉันเป็นคนดี ผู้เป็นสามีถอนใจในความดื้อดึงของภรรยา หมอออกมาเล่าอาการและข้อมูลต่างๆให้ทุกคนฟัง ซึ่งตลอดเวลาคุณแววตาเอาแต่กอดลูกร่ำไห้ท่าเดียว เพราะนางผู้หญิงคนนั้นทีเดียว ถ้ามันไม่ยืนยันจะเอาผิดนายพงษ์แล้วก็นายพงษ์ก็คงจะไม่เป็นเช่นนี้ คุณแม่ครับ ถึงยังไงตำรวจก็ต้องเอาเรื่องของพงเพชรจนถึงที่สุดล่ะครับ เพราะนี่เป็นคดีอาญา พิทยาอธิบายบอกแก่มารดาเป็นครั้งที่ร้อยแล้วในทำนองนี้ และกว่าที่ทุกคนจะพากันกลับบ้านได้ พงเพชรก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาคร่ำครวญร้องหายาระงม แม่ แม่ช่วยพงด้วยนะ พงทรมานเหลือเกิน ตะพง โธ่ ลูกแม่ นี่แม่จะช่วยลูกยังไงดี หมอบอกว่าต้องรักษาพงเพชรให้ส่างซาจากเรื่องยาเสียก่อน เขาเรียกว่าเป็นการบำบัดคนติดยาเสพติด ซึ่งอาจจะทรมานสักหน่อย แต่พ่อแม่รวมถึงญาติๆของคนป่วยต้องให้ความร่วมมือด้วย นางแววตาแอบส่งสายตามองบุตรชายคนโต ซึ่งพิทยาอ่านออกว่าแม่กำลังขอร้องให้เขาช่วยหายานรกนั่นมายุติความเสี้ยนของน้องชาย หากเขาทำไม่ได้หรอกชั่วชีวิตเขาไม่เคยคิดจะยุ่งเกี่ยวรู้จักกับมัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหามันได้จากที่ไหนด้วย แน่นอนว่าเรื่องนี้จะต้องกลายเป็นข่าวใหญ่ในวันรุ่งขึ้น หากเมลิดาได้อ่านข่าว หล่อนคงหัวเราะเยาะหยันน้องตลอดทั้งครอบครัวของเขาจนฟันโยกเป็นแน่ วันรุ่งขึ้น ข่าวผู้ต้องหากิตติมศักดิ์แพร่สะพัดไปทั่วหน้าหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ เมลิดาเองก็ได้อ่านข่าวนั้นยังที่ทำงานเช่นกัน หล่อนเริ่มจะออกทำงานแล้ว หลังจากได้ตรึกตรองถึงการขาดงานแบบไม่มีกำหนดเช่นนี้ ย่อมไม่เกิดผลดีแก่ตัวหล่อนเองเลยสักนิด อีกประการอาการฟุ้งซ่านของแม่เริ่มอยู่ตัว แม่ยึดธรรมะเป็นที่พึ่งรักษาจิตใจจนไม่ฟูมฟายหาลูกชายคนเล็กอีก ฉันคิดแล้วว่าคนพวกนี้ต้องติดยาด้วย ก็จริงๆนั่นแหละ แพรวาเอ่ยขึ้นหลังจากร่วมอ่านข่าวด้วย เมลิดานิ่งเงียบไป หล่อนยังจับตามองดูภาพนักโทษชายในภาพสีหน้าเหยเก ราวกับได้รับความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ตำรวจต้องหิ้วแขนร่องแร่งเข้าห้องขัง ดูแล้วช่างทุลักทุเลนัก คราวนี้คงจะดิ้นไม่หลุดหรอก มีหลายคดีติดตัวนักนี่ ทำงานกันเถอะแพร เดี๋ยวผอ.จะมาเห็นเข้า แพรวามองหน้าเรียบเฉยของเพื่อนอย่างประหลาดใจ เมลิดาไม่มีคำพูดใดๆ จะผสมโรงเพิ่มความสะใจอย่างที่น่าจะเป็น หล่อนเงียบกริบจนแพรวาเดาไม่ออก ตกตอนบ่ายเมลิดานำงานเข้าไปเสนอบอสในห้องทำงาน แต่สวนทางกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาหันมามองหน้าหล่อนด้วยแววตาชอบกล ที่แท้คุณก็ทำงานอยู่ที่นี่นี่เอง คุณพิทยา พอเห็นหน้าเขาเมลิดาก็จะหันเส้นทางเดินหนีทั้งที่หล่อนยังไม่ได้เข้าไปถึงห้องบอสเลย แต่พิทยาเดินตามมาข้างหลัง สร้างความขุ่นเคืองใจแก่หญิงสาวค่อนข้างมาก เขาจะตามหล่อนต้อยๆมาทำไมกันนะ คุณคงจะเห็นข่าวเช้าวันนี้แล้ว คุณเมลิดา เห็นแล้วค่ะ แล้วก็ทราบแล้วด้วย คงจะสะใจน่าดูไปเลยสินะ มันเรื่องของฉัน คุณจะทราบไปทำไม เมื่อรู้ว่าเดินหนีไม่พ้นแน่ เมลิดาก็เอาหลังชนฝาหันมาเผชิญหน้ากับเขา ใบหน้ารูปไข่เชิดตั้งขึ้น แม้ว่าความสูงของหล่อนจะแค่ช่วงไหล่ของเขา ก็ดีนะ ผมอยากจะให้คุณรู้ข่าวนั้น คะ หญิงสาวทำหน้าสงสัย เพื่อที่คุณจะได้ทราบไงว่าบ้านผมไม่ได้เลี้ยงลูกดีเด่นอะไรนัก ถ้าเลี้ยงดีนายพงษ์คงไม่แอบไปมั่วสุมติดยาขนาดนั้น คุณเองก็เป็นพี่ที่ใช้การไม่ได้ด้วยเหมือนกัน หล่อนกอดแฟ้มแน่นด้วยแขนข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างยกขึ้นชี้หน้าเขา น่าแปลกที่พิทยาไม่ได้ทำท่าโกรธขึงหล่อนเลย เขากลับผงกศีรษะ จริง เรื่องนี้ผมยอมรับ ผมมัวแต่มุ่งงานมากไป กว่าจะรู้ตัว ทุกอย่างก็สายเกินไป น้ำเสียงของเขาเหือดแห้งจนคนฟังพลอยสะเทือนใจไปด้วย พิทยากระพริบตามองหน้าหล่อนแล้วระบายยิ้มที่ดูเศร้าออกมา เท่านี้แหละที่ผมอยากจะบอกคุณ คุณทำหน้าที่พี่ที่ดีที่สุดของน้องจนวาระสุดท้าย แต่ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรให้นายพงษ์เลย นอกจากส่งเงินให้เขาเดินไปลงนรกทางอ้อม ร่างสูงใหญ่เดินดุ่มๆผละจากหล่อนไปแล้ว ทิ้งให้เมลิดามองตามไหล่กว้างที่ตกลู่เล็กน้อยอย่างงุนงง จบตอนที่ 3